สนับสนุนโดยยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
ร้องทุกข์กับบรรจงก็นำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับเรื่องที่ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมวันนี้ก็มีชาวบ้านอยู่ที่อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ร้องบอกว่าเนี่ยพอน้ำป่าไหลมาเนี่ยมันก็ไปซัดฝายแตกนะฮะตอนนี้ก็เกิดความเดือดร้อนเนื่องจากพอฝายแตกเนี่ย
ครับ
ไม่มี น้ำที่กักเก็บเอาไว้ใช้บริโภคอุปโภคบริโภคนะครับ
เออ ครับ
นี่นะครับเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา จังหวัดชัยภูมิเนี่ยเกิดฝนตกหนักแล้วก็เกิดน้ำป่าจากเทือกเขาบุมะเขือนะฮะแล้วก็เทือกเขาธงหักนะฮะซึ่งเป็นต้นน้ำที่ไหลลงสู่ลำห้วยเชียงทานไหลบ่า มายังอ่างเก็บน้ำฝายหลวงและได้บ่าทะลักท่วมถนนสายบ้านโคกสะอาดบ้านกระจวนหมู่สี่ตำบลโคกสะอาด ระยะทางกว่า ยี่สิบ เมตร และพื้นที่การเกษตรนาข้าวชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบนะฮะได้แก่ ภูเขาทองหมู่เก้าและบ้านโคกสะอาดหมู่สามเนี่ยเสียหายนะฮะทั้งนาข้าวไร่มันสำปะหลังไร่อ้อย ได้รับความเสียหายจมน้ำกว่าห้าร้อยไร่นะครับ ล่าสุดชาวบ้านดอนกอกหมู่เจ็ดตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิแจ้งบอกว่าฝายห้วยยางชุมตอนบนซึ่งเป็นสันฝายความยาวประมาณสี่สิบเมตรกว้างประมาณแปดเมตรซึ่งเป็นฝายกักเก็บน้ำสำหรับนะฮะผลิตน้ำประปาหมู่บ้านได้รับผลกระทบจากน้ำป่าไหลหลากทำให้ฝายแตกพังเสียหายนะครับ น้ำในฝายก็แห้งขอดฮะ คือไม่ถึงกับแห้งขอดทันทีแต่มันเริ่มแห้งขอดแล้วตอนนี้นะครับ กระทบต่อชาวบ้านหนึ่งร้อยแปดสิบหลังคาเรือนเจ็ดร้อยชีวิตขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ช่วงนี้ก็ต้องประสานทางเทศบาลนำรถเติมน้ำนะฮะมาให้ชาวบ้านเนี่ยใช้สำรองไปก่อนในการเบื้องต้นนะฮะ ตัวแทนชาวบ้านเนี่ยบอกว่าฝายแห่งนี้ไม่แข็งแรงฮะวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุ่มงบประมาณช่วยเหลือแก้ไข อ่ะเดี๋ยวลองไปฟังหน่อยครับ
เดือดร้อนหยัง
เดือดร้อนน้ำ
น้ำนี่เขาเอาไปใส่หยังครับ
เพราะว่ามันเดือดร้อนคือมีปัญหาว่าฝายกั้นชะลอเฮาเฮานี่มันบ่มั่นคง
อืม
มันบ่แน่น ตกปีใดขาดปีนั้นฝนมันตกมาแห้งหลายน้ำมันก็ซอกขาด จนว่าบ้านดอนกอกเดี๋ยวนี้บ่มีน้ำใส่อีกสองสามมื้อก็บ่มีใส่แล้วเนี่ยน้ำประปาเฮาขาดค่ะ ขอให้คุณบรรจงช่วยด้วยค่ะ คุณบรรจงช่วยด้วย คุณบรรจงช่วยด้วย คุณบรรจงช่วยด้วย
อ่านี่ชาวบ้านนะเดือดร้อนนะ
ครับ
เอ่อทีนี้มาร้องทุกข์กับบรรจงแล้วก็แน่นอนนะเราก็ต้องประสานนะฮะ
อืม
นายกเทศมนตรีตำบลโคกสะอาดคุณณัฐพลเจริญพลมอบหมายให้รองนายกก็คือนายธีรวุฒิมิกขุนทศพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหาย บอกว่าระยะนี้ก็ให้รถน้ำของเทศบาลวิ่งเติมน้ำในถังประปาให้ชาวบ้านใช้ไปก่อนและได้นำเรื่องเสนอต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิของงบประมาณและเครื่องจักรซ่อมแซมฝายกับชาวบ้านและประสานเจ้าหน้าที่จากกรมชลประทานร่วมหาทางแก้ปัญหาอย่างถาวรต่อไปเพราะถ้าเกิดมีการซ่อมหรือสร้างถาวรก็ต้องใช้งบประมาณกว่า สิบ ล้านบาทดังนั้นทุกภาคส่วนก็ต้องร่วมกันครับสำรวจอย่างละเอียด พื้นที่ดังกล่าวยังติดปัญหาหลายด้านโดยเฉพาะป่าไม้ซึ่งต้องมีการประสานงานกันเพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหากันต่อไปนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านดอนกอก นางสาวภาราไดเอกรางบอกว่าชุมชนแห่งนี้มีปัญหาเรื่องน้ำประปามาโดยตลอด เมื่อถึงหน้าฝนแหล่งกักเก็บน้ำก็ไม่เพียงพอ แถมฝายยังมาแตกพังเสียหายพอหน้าแล้งก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกเนี่ยนะฮะ อ่าปัญหาขาดแคลนน้ำก็เป็นมานานหลายสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ต้องได้รับการช่วยเหลือแก้ไขนะครับชาวบ้านเดือดร้อนนะฮะ
ครับ อืม
เจ็ดร้อยชีวิต
โอ้โฮ
นะฮะที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ครับ
เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าจะมีการช่วยเหลือแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้รับทราบกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงนะครับ ส่งรายละเอียดนะฮะข้อความนะครับเข้ามาที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับส่งมาทางกล่องข้อความเข้ามานะฮะที่เพจ Facebook บรรจงชงข่าว ใครทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ นี่นะครับ